สวัสดีครับเอิร์ธนะครับและนี่คือ ChampEarth Motors ช่องที่จะนำรถดีๆรถเด็ดๆรถ rare ๆรถที่น่าสนใจมารีวิวมาขายมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังแล้ววันนี้นี่เลยเอิร์ธมากับพี่บิ๊กเบิ้มในราคาที่ดีมากและข้อมูลที่น่าสนใจมากคันนี้คือ จี หกสิบสาม AMG ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์ สามพัน สิบสี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเท่านั้นแต่ก่อนจะเข้าเรื่องราวของราคารถยนต์เดี๋ยวนี้เอิร์ธจะมาหาคำตอบว่าทำไม G-Class มันถึงแพง G-Class มันมีที่มายังไงทำไมทรงมันโบราณอย่างนี้และทำไมหลายคนถึงต้องการมีมันไว้ในครอบครองแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวที่น่าสนใจเอิร์ธฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจติดตามช่องของเราหน่อยนะกดหรือยังถ้ากดแล้วพร้อมแล้วไปดูกันในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับมีกษัตริย์ของอิหร่านที่ชื่อว่าท่านโมฮัมหมัดเรชาปาลาวีอันนี้ออกเสียงผิดยังไงขออภัยนะตอนนั้นอ่ะท่านได้เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของเดมเลอร์ด้วยและท่านก็เป็นกษัตริย์ที่ชอบสะสมรถมากเป็น collector car ระดับต้นๆของโลกเลยมีรถในครอบครอง สองสาม พันคันเยอะมากทีเนี้ยแกอยากไปล่าสัตว์อยากได้รถออกมาทำสงครามด้วยอยากได้รถแบบที่มันลุยได้ทุกที่จริงๆท่านเลยเอาไอเดียเนี้ยไปเสนอ Mercedes-Benz ก็คือเดมเลอร์ในตอนนั้นเอาไปเสนอว่าอยากได้รถ เอส ยู วี สมรรถนะสูงที่มันดีไปได้ทุกที่เลยเบนซ์ก็แน่นอน say yes สิครับเพราะตอนนั้นแกถือหุ้นอยู่เยอะมากเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ด้วยทีนี้เบนซ์ได้เกิดไอเดียในการทำเจ้า G-Class ขึ้นมาและก็เริ่ม develop มากว่าจะได้ตัวถังของเบนซ์เนี่ยใช้เวลานานมากกว่าจะได้ออกขายจริงๆใช้เวลาเกือบเก้าปีเพราะว่าตอนก่อนที่เจ้า G-Class จะสามารถนำออกมาขายได้เขาได้มีการทดสอบทั้งที่ร้อนจัดอย่างทะเลทรายซาฮาราหรือที่เย็นจัดอย่าง Arctic Circle คือไปมาทุกสมรภูมิละไปมาทุกที่ว่าบนโลกนี้เราจะสร้างรถที่ไปได้ทุกที่จริงดังนั้นเลยเกิดเจ้า G-Class ตัวแรกขึ้นมาคือตัวถัง ดับเบิลยู สี่หกศูนย์ ก็คือออกมาโอ้โหฉายกระแสตอบรับดีมากเลยอย่าลืมว่าตอนนั้นน่ะคนทำตลาดมีแค่อังกฤษก็คือมี Land Rover เนาะถ้าเกิดฝั่งอเมริกาก็มี Jeep ฝั่งญี่ปุ่นก็มีพวก Land Cruiser ดังนั้น Mercedes-Benz เพิ่งมาลุยตลาดเนี่ยแล้วเป็นค่ายที่ทำช่วงล่างมาได้ดีมากทำรถมาได้ดีมากกระแสเป็นไงตอบรับกันทั้งโลกเลยโอ้โหตอบรับดีมากกระแสล้นหลามมากที่คนสั่งเยอะที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของกองทัพกองทัพสั่งรถ G-Class เยอะมากเพราะว่า G-Class นึกสภาพตามเหมือนสมัยนี้ G-Class จะเป็นรถที่สามารถ modify ได้เยอะมากสมัยก่อนคุณจะสามารถเห็น G-Class มีติดปืนกลข้างบนเห็น G-Class เป็นรถหุ้มเกราะใช้ลำเลียงทหารเห็น G-Class เนี่ยสามารถขนเสบียงขนอะไรได้หมดรวมถึงคุณจะเห็น G-Class คันหนึ่งถ้าคุณไปที่ museum นะเห็น G-Class คันหนึ่งที่เป็นรถแบบหุ้มเกราะเลยนะแต่ตัดตรงนี้แล้วเป็นกระจกสูงเขาใช้เป็นรถที่ ขนเขาเรียกขนส่งแล้วกันหรือว่าไงดีพาโป๊ปสันตะปาปาของศาสนาคริสต์คือโป๊ปเนี่ยก็ขึ้น G-Class เหมือนกัน ซึ่ง G-Class ทำกระแสมาดีมาก ตอบโจทย์ได้ดีมากทำตลาดมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงมาในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึงช่วงปี สองพัน ตอนนั้นน่ะมีการปรับเปลี่ยนเยอะมาก คือกระแสตอบรับ G-Class มันดีทั่วโลกอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยมันยังตีตลาดอเมริกาไม่ขาด เพราะว่า G-Class ตอนนั้นน่ะด้วยความที่ช่วงล่างอ่ะเขายังเป็นแบบ low range อยู่ ยังไม่สามารถปรับ differential lock แยกอิสระอะไรได้ แรงม้ามันจะไม่เยอะมาก ทีเนี้ยก็เลยเกิดปัญหา ทีนี้ทำยังไง เขาก็ต้องพึ่งสำนักแต่งที่เก่งที่สุดในโลก ที่สามารถทำให้ได้แชมป์ฟอร์มูล่าวัน แปด ปีซ้อน นั่นก็คือ เอ เอ็ม จี G-Class จากออสเตรียเลยถูก shift ไปที่เยอรมันเพื่อใส่เครื่อง เอ เอ็ม จี ครั้งแรก ลองจินตนาการดูว่าเราจะเอารถที่สมบุกสมบันไปได้ทุกที่ในโลก มารวมกับเครื่องยนต์และกำลังด้วยสมองของคนเยอรมันที่แบบเก่งโคตรๆทางด้านวิศวะ มันเลยเกิดเป็นรถพวก จี ห้าสิบห้า เอ เอ็ม จี คันแรก และลุยตลาดอเมริกา ผลตอบรับไม่ต้องพูดถึงครับ ตลาดแตกครับ โอ้โหเบเวอรี่ฮิลเศรษฐี Middle East G-Class มันเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง มันคือแบบตอนนั้นคือแบบ เฮ้ย ฉันขับรถในรถกองทัพอะอยู่ในเมืองอะแล้วเป็นรถกองทัพที่แบบขับแซงซูเปอร์คาร์ได้บางคันอะคือมันเดือดมาก มันแรงมาก แล้วมันเท่มาก มันมีstory unique และเรื่องราวมาเรื่อยๆ จนมาถึงในปี สองพันสิบเก้า นะครับ Mercedes-Benz G-Class ได้เปิดตัว Generation ที่ สอง คือมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างเยอะมาก ก็คือตัวที่เราเห็นนั่นแหละ เป็นตัว จี หกสิบสาม เอ เอ็ม จี ซึ่งมีการปรับเปลี่ยนเยอะในเรื่องของโครงสร้าง อันนี้ไล่คร่าวๆให้ฟังก่อนนะ ตัวโครงสร้างหลักเขามีไอเดียอยู่ สอง อย่างหนึ่งคือต้องทำไงก็ได้ ให้มาใช้งานได้จริง ดีจริง ดีกว่าเดิม นิ่มกว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิม สอง แข็งแรงกว่าเดิม แต่ต้องเบาลงนะ อ้าว ปัญหาละทีนี้ โครงสร้างเลยเสริมความแข็งแรงหนักมากทั้งโครงเสา A โครงเสา B โครงเสา C ทุกอย่างจะเป็นเหล็กกล้าที่หนากว่าปกติประมาณ สี่ มิลเลย คือตัวถังแบบมันเป็น body on frame ดังนั้นมันจะใหญ่หนาและหนักมาก แต่ถ้ามันหนักเทอะทะไปก็ไม่ได้ ดังนั้นส่วนที่บางส่วนเขาจะลดออก ฝากระโปรง ตัวประตูต่างๆจะใช้เป็นอลูมิเนียมแทน และนี่คือที่มาของตัว G Class ปี สองพันสิบเก้า ซึ่งหลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยกระแสโคตรดี เพราะว่าน้ำหนักเบาลงโครงสร้างที่เบาลงกลับแข็งแรงขึ้นมากกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมันยาวขึ้นร้อยกว่ามิล กว้างขึ้นอีกร้อยกว่ามิล สูงขึ้นอีก มันใหญ่ขึ้นในทุกมิติ ดีขึ้นในทุกมิติ ทีนี้กระแสตอบรับก็ดีทั้งโลกเลย และนี่คือโมเดลที่เอิร์ธจะมารีวิวนี้ นี่คือ จี หกสิบสาม เอ เอ็ม จี ตัวถัง ดับเบิลยู สี่หกสาม ซึ่งเป็น last generation แล้วทำไมถึง last generation ตอนนี้ไม่ได้ความลับอะไร เขาประกาศหยุดผลิตแล้วนะครับ เพราะตัวถังใหม่ที่รถไฟฟ้าเข้ามาแล้ว ดังนั้นถ้าคุณอยากได้ G ตัวสุดท้ายได้เป็นเครื่องสันดาปที่เป็นที่สุดของ เอ เอ็ม จี รถสมรรถนะคันหนึ่งที่ทั้งโลกให้การยอมรับว่านี่คือ King of เอส ยู วี ที่ดีสุดในโลก ตอนนี้มีที่ChampEarth Motors แล้ว เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันว่าคันนี้ได้อะไรมาบ้าง มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เริ่มจากหน้าไปท้ายไปข้างในกันเลย คันนี้เพิ่งเข้ามาที่ ChampEarth Motors นะครับเป็นรถ Mercedes-AMG G หกสิบสาม ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์สามพัน ซึ่งคันนี้ Full Option เลยใส่มาเต็มมาก คือด้วยตัวสีเนี่ยเป็นสีด้านนะ อันนี้ไม่ใช่ฟิล์มสีจริงนะ นี่คือสี Black Magno นะครับ สีด้าน สั่งออปชันในแพ็กเกจมาข้างในได้ Full Carbon ด้วยทุกอย่างครบ พูดตรงนี้เออขอขั้นนิดนึง G-Class เนี่ยสมัยก่อนเขามีความหลากหลายใช่ไหมคือเขาเอาไปตัดเป็นรถโป๊ไปทำเป็นรถทหารขนพลเรือน ขับในเมืองมันมีความหลากหลาย ทุกวันนี้ ดี เอ็น เอ ความหลากหลายยังส่งต่อมานะ แต่อาจจะไม่ได้ใช้ทางทางทหารแบบนั้นละ แต่ว่าสังเกตว่า G-Class ในตลาดทุกคนมันมีเยอะ มีหลายสี สีเขียวมีสีส้มมีสีขาวมีสีข้างนอกมีให้เลือกเยอะ สีข้างในมีให้เลือกเยอะ คุณรู้หรือเปล่าว่า G-Class อะถ้าเอาหลักความน่าจะเป็นมาแมทกันนะ สีภายนอกภายในอะไรก็แล้วแต่ คุณสามารถสร้าง G-Class ที่แตกต่างกันได้มากถึงหนึ่งล้านสองแสนรูปแบบ คือคุณเลือกเลยคุณชอบแบบไหนอะฉันชอบข้างนอกส้มข้างในแดงเบาะเขียวขีดฟ้าได้หมด คือมันมันมีเสน่ห์ขนาดนี้มันดีมากอ่ะมาต่อที่ G-Class ดีกว่า G-Class ครับด้านหน้ากระจังมาเป็นอย่างนี้เลย จะได้ความ ดี เอ็น เอ ความบึกบึนความเป็นทหาร ความเป็นแบบ muscle ของ off road มาครบเลย และด้านหน้าคุณจะได้กระจังแบบ radiator grille นะ ตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่านี่คือ จี หกสิบสาม หรือ จี สี่ร้อย ถ้าเป็นพวก จี สี่ร้อย จี สามห้าศูนย์ กระจังหน้าจะมีขีดตัดนะ ถ้าเป็นแบบกระจังซี่ๆอย่างนี้ตัวนี้คือ หกสิบสาม และด้านหน้าจะได้ตัวเป็น Mercedes-Benz ที่เป็นกระจกอย่างนี้ อันนี้ไม่ได้ให้ส่องกระจกแต่อย่างใด แต่ในนี้มีออปชันซ่อนอยู่ คือตัวพวกระบบช่วยขับต่างๆ ตัวของ Distronic ระบบขับตามอยู่ในนี้ ครบหมด ด้านบนเห็นตุ่มๆตรงนี้ นี่คือกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ใช้มองรอบคันได้นะครับผม ตาโลโก้เบนซ์สวยจังเลยชอบ นี่กระจังหน้าบึกบึนอย่างนี้ พร้อมกับไฟเอกลักษณ์เด่นๆ แน่นอน G-Class ไฟไม่กลมไม่ได้จ้า นี่คือไฟกลมของเขา แต่ในไฟกลมๆที่รูปทรงโบราณอย่างนี้ คุณรู้หรือเปล่าว่าข้างในมันมีเทคโนโลยีสูงมาก นี่คือไฟ multi-beam ที่แฝงไว้ด้วยไฟมากกว่าแปดสิบสี่ดวง สามารถยิงแยกซ้ายแยกขวาทำงานได้หมด และมีที่ฉีดน้ำล้างด้วยเผื่อเปื้อนโคลน และด้านบนขึ้นมาคุณจะเห็นที่แบบหูใหญ่มาก นี่คือไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวใหญ่กว่าของปั้นเลยไฟเลี้ยวโคตรเท่เป็นเอกลักษณ์เนาะ เอกลักษณ์ของทรงแบบสไตล์รถถัง เส้นสายความบึกบึนไล่ลงมาครับ คุณจะเจอกับ part ล่างที่เป็นแบบกันชนใหญ่ๆ แบบบิ๊กเบิ้มเลย front bumper ถ้าเป็น หกสาม front bumper จะหนากว่าใหญ่กว่า และที่พิเศษ คันนี้เขาสั่งแบบในแพ็กเกจมา ดังนั้นทุกอย่างที่คุณเห็นตัวรถแหละสีดำด้านใช่ปะตัวพวกนี้ดำ ดำ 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 ดำครบ คือคันนี้คือความดุอะคือแม่งมีเสน่ห์มากอะเนี่ยซีทุกอย่าง trim ทุกอย่าง นี่คือสุดยอดของ G-Class สวยอะชอบ เป็นคันที่รีวิวแล้วแบบเพื่อนรู้ว่าผมอยากได้มากเลย อยากได้จริงๆ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้สั่งเป็น Night Package มา ดังนั้นคันนี้จะได้ล้อ ยี่สิบสอง นิ้ว สีใหญ่มาก นี่คือ Wide Spoke เอ เอ็ม จี ยี่สิบสอง นิ้วครับ เป็นลายเอกลักษณ์ signature ของ G-Class แหละ คือได้ลายนี้เลย ได้เบรกสีแดงนะครับ เบรกเป็น หกสิบสาม เอ เอ็ม จี นะครับผม โห ดูช่วงล่างอันเบอร์เริ่ม คันนี้ช่วงล่าง ช่วงล่างของ G-Class ตัวใหม่พูดนิดนึง ดับเบิลยู สี่หกสาม เนี่ยเราจะได้ช่วงล่าง G-Class ด้านหน้านะเป็นแบบแยกอิสระ คือมันทำงาน independent เลยแยกอิสระได้ ดังนั้นแปลว่าเวลาขับที่ความเร็วช้าหรือขับทั่วไปในเมืองอ่ะมันจะนิ่มนวลมาก มันจะเป็นรถที่ไม่ได้ใช้ยากเลยเว้ยมันใช้ง่ายมาก แต่เขาจะมีเทคนิคนิดนึงคือปีกนกอ่ะเขาจะติดตัวต่ำสุดนะของปีกนกอ่ะให้อยู่สูงที่สุดเท่าที่ทำได้ ดังนั้นมันสามารถทำให้ลุยน้ำได้ลึกมาก ถ้าตามตัวเลขเขาลุยน้ำได้ประมาณเกือบหนึ่งเมตรเลย อ่าเคยเห็นที่แบบ G-Class ขับลงไปลุยแบบหกคูณหกว่าที่ขับไปลุยในสวนน้ำเลย อันนั้นมาลุยได้จริงๆ มันสามารถลุยได้หมดโอ้ยสวยมากเลย ช่วงล่างเท่มาก อ่ะด้านข้างนี่คือเอกลักษณ์ของ G-Class น้องคือน้องกล่องนั่นเอง G-Class จะมีความเป็นกล่องสูง และการดีไซน์แบบโชว์เปลือยคือโคตรเท่อะบานพับประตูเราไม่ต้องซ่อนนะ เราโชว์อย่างนี้เลย โชว์ความดิบ ความเถื่อน กรอบประตูใหญ่ๆอย่างเงี้ย เสียงปิดประตูที่แบบโคตรเซ็กซี่อ่ะ อือหือ ปิดเบาๆไม่ได้นะ คุณซื้อรถราคาเกือบยี่สิบ ล้าน คุณจะมาคาดหวังประตูดงประตูดูด ไม่สนิทนะเว้ย ไม่ได้ G-Class ต้องปิดแบบลูกผู้ชาย เอ้ย Habibi come to Dubai ส่งมันได้จริง นี่เท่ G-Class อะที่บอกว่าปรับเปลี่ยนโครงสร้างอะอะไรที่ใช้เหมือนเดิมมีอยู่ประมาณ สองสาม อย่างก็จำไม่ได้ อันเนี้ยคืออันเดิมที่ใช้แบบเดิมมาตลอด คือที่จับประตูแบบกดเพื่อดึงเปิดตามสลัก แล้วก็ตัวฝาฝาท้ายล้อเก็บอะไรแค่นั้นเอง นอกนั้นเปลี่ยนเรื่อยๆ เปลี่ยนหมดจ้ะ นี่ ประตูเนี้ยมีความลับซ่อนอยู่ โครงสร้างที่แบบไม่สนิทนะเนี่ยเละข้อมือข้อมือไปหมดอะใช้เรื่อยๆอะ G-Class อ่ะอ่าตัวก่อนหน้านี้มันมีปัญหาเรื่องเวลาลุยออฟโรดรถมันให้ตัวใช่ไหมกระจกมันจะมีเสียงดังอิดอิดอัดอัดอะไรเงี้ยดังนั้นอ่ะตัวซีลบานพับประตูและกระจกอ่ะเขาจะใช้รูปแบบแบบยึดเกับตัวถังเลย ดังนั้นมันจะทำให้ตัวโครงสร้างอ่ะเวลาอ่าเข้าที่ออฟโรดที่ต้องลุยจริงๆอ่ะมันจะไม่มีเสียงดังของตัวห้องโดยสาร และสิ่งที่ได้มามากกว่านั้นคือมันเก็บเสียงโคตรดี คุณเอาไปวิ่งบนทางด่วนเลยร้อยยี่ร้อยสี่คุณไม่ได้ยินเสียงลมเลย จะได้ยินจริงๆประมาณเกินร้อยหกขึ้นไป จะเริ่มมาละ ดังนั้นการเก็บเสียง G-Class โหดมาก ไหนๆก็พูดละนี่ทุกคนพาไปดูนี่หน่อย วับโคตรสูงเลยขนาดที่สูงมากนะหลังคาหลังคา G-Class ตัว ดับเบิลยู สี่หกสาม เนี่ยเขาไม่ใช่การยิง spot นะ การเชื่อมเขาจะใช้เทคโนโลยีใหม่คือเป็นเรื่องของการเชื่อมเลเซอร์ ดังนั้นคุณจะได้ตัวหลังคาที่เป็นเนื้อเดียวกับตัวรถยนต์โหมันใหญ่มากเลยสูงมาก เท่มาก ตัวหลังคาจะเป็นเนื้อเดียวกับตัวรถยนต์ เพื่อให้ความแข็งแรงที่มากกว่า ความ strong ที่แน่นกว่า เป็นเนื้อเดียวกันมากกว่า เคยดูข่าวปะมีคนขับ G-Class ตกตึกอะจริงๆแต่ลองหน่อย insert ภาพไปดู G-Class ตกตึกมาใช่ปะแล้วหลังคามันคว่ำหลังคาลงมากระแทกพื้นตูมสามสี่ชั้นผมจำไม่ได้ แต่คนขับรอดชีวิตเนี่ยคือความแข็งแรง มันมันแข็งจริงๆ เคยมีคนถามนะว่า G-Class แข็งขนาดไหนเขาใช้คำนี้ตอนครบรอบ สี่สิบ ปีนะ G-Class always strong คือมัน strong มาก มัน strong ขนาดไหนอะมัน stronger than gravity มันแข็งแกร่งแบบทะลุแบบแรง G ได้อะมัน stronger than wind มันลุยผ่านลมได้หมดไม่สน aerodynamic อะมัน stronger than tarp ดีไซน์มันเอกลักษณ์มันอยู่นี่ในยุคที่ทุกคนแข่งกันปราดเปรียวเรื่อยๆอ่ะ Lamborghini Urus ออกมาก็ต้องเปรียวนี่ก็ต้องปราดเปรียว พอรุ่นใหม่ออกตัวนี้เก่า G-Class ไม่ใช่ครับ G-Class จะคงความเป็น เอกลักษณ์อย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะเขาขายได้ อีกหนึ่งวิธีสังเกตว่านี่คือ จี หกสิบสาม ไม่ใช่ จี สี่ร้อย นะครับ ถ้าเป็นตัว G Diesel ท่อจะยิงตรงออกด้านหลัง แต่ถ้าเป็นตัว หกสิบสาม ตัว เอ เอ็ม จี เนี่ยท่อออกข้างจ้ะนี่ท่อออกตรงนี้เลย มันเป็นเรื่องของระบบไอเสียด้วยแหละ แล้วก็เป็นดีไซน์ด้วย และอีกอย่างหนึ่งการที่ท่อมันยิงตรงออกข้างอ่ะ มันทำให้เวลาคุณขับรถเสียงมันกระหึ่มมากเลยแบบบ๊อบ บ๊อบบ๊อบ โคตรมัน นะมา ด้านหลังหน่อย ด้านหลังของ G-Class แน่นอนว่าน้องเขาเท่มากเพราะเขามีเอกลักษณ์ที่แบบขับตามมารู้ว่านี่รถคันนี้มีห้าล้อเว้ยรถนี้มียางอะไหล่ให้นะครับ แล้วก็ฝาปิดยาง ตรงเนี้ยจริงๆ custom ได้นะว่าคุณจะเอาสีอะไร อย่างที่บอกคันนี้สั่งมาเป็น night package ดังนั้นตาโลโก้ดำเงาจ้า สีตัวฝานี้เขา custom มาเป็นสีเดียวกับตัวรถ ดังนั้นดำด้านจ้าดำดุหมดเลยจ้า และ G-Class แน่นอนประตูด้านหลังมันเปิดได้ เก้าสิบ องศา ใส่ไปเถอะใส่ทุกอย่างใส่ได้หมดอะ แล้วก็จะมีตรงนี้มาให้ ตรงเนี้ยเราสามารถใช้ลากเรือได้ ใช้ลากจูงใช้อะไรได้หมดเลย เพราะว่ากำลังมันเพียงพออยู่แล้ว นี่ข้างในใส่ของได้ อย่าเรียกว่าเยอะ เรียกว่าใส่ได้ไม่หมด พับเบาะได้ได้ แต่เอาจริงป่ะไม่ต้องพับหรอก แค่นี้ก็คุ้มแล้ว มันใหญ่อะมันใหญ่มากอะผมสูงร้อยแปดสิบเจ็ดนะ หนักร้อยสามมันแบบ มันคือรถที่ดีรถที่มีเสน่ห์ เราซื้อ G-Class เนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่าเราว่าเราได้ของแท้หรือของปลอม ไม่ยากเว้ย G-Class เนี่ยมันจะมีตรงนี้ ตรงเสา B ทุกคัน มันจะเป็นโลโก้ G มาเลย G-Class ของจริงต้องมีอันนี้ คือ G-Class เนี่ยโรงงานเนี้ยเขาเป็นโรงงานที่ผลิตรถถังมาก่อนแหละ แล้วก็ทำเกี่ยวกับพวกยุทโธปกรณ์ยานพาหนะแบบสะเทินน้ำสะเทินบก ดังนั้น G-Class ทุกคันที่ผ่านการประกอบที่นี่จะได้โลโก้นี้มา เป็นการยืนยันว่าชโคโช approve คือ นี่คือ real G-Class โคตรเท่อะ ไปขึ้นไปดูข้างในกันดีกว่า มาตอนนี้เราอยู่ภายในของ จี หกสิบสาม เอ เอ็ม จี แล้วแม่งโคตรสวยเลยอะคือภายนอกมันจะดูเป็นทรงกล่อง มันจะดูทรงโบราณ มันจะดูแบบ contemporary ใช่ปะเข้ามาข้างในอ่ะ ถามว่าหรูจัดไหมไม่นะ แต่เขาจะให้ความร่วมสมัยเหมือนกัน และเป็น signature design ที่แบบจะไม่มีอีกแล้วพูดแล้วเศร้าว่าอยากได้ อ่ะ ไล่ดีไซน์กันหน่อยจากขวาไปซ้าย สิ่งแรกที่ตาคุณจะ touch และกระแทกมากเลยไม่ใช่เรื่องอะไร กระจกเว้ยคุณ คือกระจกมันบานใหญ่มาก มันแบบมันบานตั้งอ่ะ กระจกมันไม่ใช่ทรงรถสปอร์ตที่แบบมันต้องลาดต้องเอียงอ่ะ ความ body on frame เนาะความเป็นรถสูงนะดังนั้นทัศนวิสัยมันจะแบบโปร่งขั้นสุดอ่ะ จะมองเห็นรถสองสามคันหน้าเห็นหมดเลย คือแบบใครเบียดซ้ายเบียดขวาเห็นหมด vision ในการขับค่อนข้างดีโคตรๆให้สิบเต็มสิบอันนี้ perfect ที่สุดแล้ว ไอ้เรื่องกระจกเนี่ยบอกก่อน G-Class เป็นรถคันหนึ่งที่มีค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานได้แบบ เรียกว่าห่วยสุดในโลกคันหนึ่งเลยก็ว่าได้ มันคือ ศูนย์จุดห้าห้า เพราะว่ารถมันเป็นทรงทรงกล่องเนาะ ดังนั้นมันจะไม่ค่อยลู่ลมเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรไอ้ตรงนั้นมันมีเรื่องที่ทำทดแทนได้ เดี๋ยวไปว่ากัน ด้านขวานะครับจะได้การตัดหนังแบบโอ้โหสวยมากดีไซน์ทุกอย่างครบ เห็นทรงข้างนอกโบราณข้างในมีครบนะครับเบาะ memory มีทุกอย่างมีเครื่องเสียงเป็น Burmester Surround Sound System นะให้มาครบเลย ด้านเนี่ยเราจะเห็นการซ่อนไฟ Ambient Light ที่ไม่ได้เปิดกระแทกมาแต่ซ่อนอยู่ในหลืบหนัง ให้ความหรูหรา ไฟสามารถปรับได้ หกสิบสี่ สีไล่ครบเลย ที่ใส่ของมีค่อนข้างใหญ่กว้างมาก การดีไซน์อ่ะถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะ มันจะได้ดีไซน์อิงมาจากแบบความเป็นออฟโรดอ่ะความเป็นลุยๆเนี่ยเหมือนไฟเหมือนไฟ G-Class ป่ะ character มันได้มากเลยนะเหมือนไฟเหมือนกระจังหน้าเลย ทุกอย่างมันจะเป็นแบบนี้เลย คุณจะได้หน้าจอที่เป็น display wide screen cockpit ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วถึง สอง หน้าจอเลย ฝั่งหนึ่งใช้ control ระบบนะครับ ไมล์เท่าไหร่ขับยังไงกินน้ำมันไหมมาก ขับไปไหนบ้างอะไรบ้างข้อมูลอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ รูปแบบการขับขี่หน้าจอสามารถแสดงดีไซน์ได้ถึง สาม รูปแบบนะ มีสปอร์ต มีคลาสสิก มี progressive ในหน้าจอ ทีนี้ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายจะโชว์เรื่องพวกเมนูต่างๆ พวก Entertainment Bluetooth เชื่อมต่อได้หมดเลย เห็นหน้าตาโบราณอย่างนี้เชื่อมเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้นะครับ Android Auto ได้หมดนะครับ เทคโนโลยีทุกอย่างที่ล้ำสุดของเบนซ์น่ะอยู่ในคันนี้หมดแล้ว ทีนี้มาถึงปุ่มยอดฮิตที่หลายๆคนสงสัยว่ามันคืออะไร มันดียังไง นี่ดูตรงนี้ อันเนี้ยคนจะงงเยอะไอ้สามหนึ่งสองเนี่ยมันคืออะไร บอกก่อนรถออฟโรดที่ดีที่สุดของเบนซ์คือ G-Class G-Class เนี่ยสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้ แต่โหมดการขับขี่อ่ะมันไม่ได้ปรับแค่แบบ Comfort Sport Sport Plus Individual มันมีมากกว่านั้น การถ้าเกิดคุณจะเข้าตรงนี้คุณสามารถปรับเพิ่มเติมเพิ่มเติมได้ วิธีการปรับนะ คุณกด Low Range ก่อน คุณเข้าไปที่เกียร์เกียร์ว่างก่อน พอเข้าไปที่เกียร์ว่าง คุณกดตรงเนี้ยตัวหนึ่งหนึ่งนี่คือการเนี่ยมันจะบอกเลย differential lock คือ on ละ มันจะเป็นการล็อกเพลากลาง G-Class ปกติจะมีการกระจายแรงขับที่ สี่สิบ หกสิบ มันจะกระจายแรงอย่างนี้ การล็อกเพลากลางคือการแบ่งแรงเท่ากันเลย ห้าสิบ ห้าสิบ นี่คือล็อกเพลากลางละทำไมไล่หนึ่ง สอง สาม เพราะมันต้องไล่ล็อกครับ ถ้ากลางเพียงพอพอแล้ว ถ้าต้องการลุยมากกว่านั้นอีก โอเค ล็อกเพลาหลัง ล็อกเพลาหลังยังลุยไม่พออีก ตอนนี้โหมดจะเริ่มขึ้นมาละ มันจะมีโหมดโหมด sand วิ่งในทราย โหมดร็อกวิ่งลุยหิน วิ่งใน trail มีหมดเลย หรือถ้าปรับสามก็คือล็อกเพลาหน้าไปอีก คือมันจะกระจายแรงล็อกหมดสุดๆเลย การที่กระจายแรงล็อกทั้งล้อหน้าให้ไปด้วยกัน ล็อกล้อหลังให้ไปด้วยกัน ล็อกกำลังขับตรงกลางให้ไปด้วยกันอ่ะ มันทำให้มันตะกุยได้ทุกสภาพถนน แต่ข้อเสียคือมันจะขับได้ช้ามากๆนะ มันจะแบบความเร็ว top speed ไม่น่า ถ้าถ้าจำไม่ผิด มันจะประมาณแบบ หกสิบเจ็ดสิบ ประมาณนี้เอง มันจะช้ามาก แล้วก็วงเลี้ยวจะบานเป็นรถเมล์เลย มันจะบานจะเลี้ยวยากหน่อยนึง แต่มันทำให้รถคันนี้ไปลุยได้ทุกที่ ดังนั้นปัญหาของการขับขี่ถนนแบบไหนคุณไปได้หมด ปัญหาใหญ่ๆเนี่ยไม่ใช่ตรงนั้น ปัญหาใหญ่คือคุณจะกล้าเอารถ ยี่สิบ ล้าน ไปครูดไม้ไปลุยหินไปลุยโคลนหรือเปล่า นั่นคือปัญหาของคุณ ถ้าเงินคุณเหลือแล้วแต่ ถ้าเป็นผมผมคงขับเท่ๆในเมืองแหละ มันมันมันเท่กว่า โอเค ไล่ลงมาคุณจะเจอดีไซน์การปรับแอร์ทุกอย่างฟังก์ชันอยู่ตรงนี้หมด ปรับแรงลมปรับอะไรได้หมดเลย และลงมา iconic design ที่ไม่มีไม่ได้ของ Mercedes G-Class นาฬิกา นาฬิกาเป็นนาฬิกา ไอ ดับเบิลยู ซี ด้วยนะ และข้างหลังเนี่ยเป็นคล้ายๆแบบคาร์บอน มีการเล่นตรีมตัดแดงด้วย ตรงนี้ก็สั่ง custom ได้นะว่าจะเอาสีอะไร เนี่ยโคตรสวยเป็นแสนนะเนี่ยจริงๆอยากเลาะมาใส่ข้อมือมากเลย อันนี้สวยมาก ไล่ลงมาเนี่ยคุณจะเจอการสั่ง คันนี้สั่ง option เป็นตัวคาร์บอน เป็นคาร์บอน interior ข้างในทั้งหมดเลย เนี่ยคุณจะได้ตรงนี้คาร์บอน ตรงนี้คาร์บอน กรอบข้างตรง cockpit ก็จะมีคาร์บอนหมดเลย สวยมากเนี่ยแผงผังคาร์บอนหมดเลย นี่ข้างในก็มีที่วางแก้ว สอง แก้วนะครับ อันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมาย ระบบขับขี่อยู่ตรงกลาง ตรงแดชบอร์ดตรงกลางเลย คุณสามารถปรับระบบขับขี่ได้อ่ะปรับยังไงปรับได้ ปรับเป็น manual ได้ ปรับเป็นช่วงล่างแบบแข็งแบบอ่อนได้หมดเลย คันนี้มาพร้อมช่วงล่าง เอ เอ็ม จี Ride Control คือเขาสามารถทำงานได้อิสระอยู่แล้ว และเขาสามารถปรับโหมดการขับขี่ไปด้วย ยิ่งไปกว่านั้น การทำงานช่วงล่างมันโหดมาก คือถ้าคุณเทียบรถออฟโรดทั่วไป ถ้าคุณขับโหมด comfort ผมกล้าบอกนี่คือหนึ่งในออฟโรดที่นุ่มสุดในประเทศไทย ในในโลกเลยก็ได้ มันเทียบได้ขนาดนั้นเลย แต่ถ้าคุณขับโหมดสปอร์ต มันจะเป็นรถที่ค่อนข้างแข็งกระด้างและดุดันมาก เกียร์ เกียร์เนี่ยมันสามารถทำงานทดลงได้แบบโหดมากเลย คุณขับอยู่เกียร์หกใช่ปะคุณอยากเร่งแซงคุณกดไปปั๊บมันลงไปสามเลยนะ โอเค เกียร์ได้ครบท่อได้ครบช่วงล่างได้ครบ คันนี้มีท่อนะเป็นหกสามจะมีปุ่มปรับท่อด้วย เรียกเสียงได้ เรียก sound กระหึ่มกระหึ่มได้ ซึ่งมันจะไม่มีในรุ่นต่อไปนะ ไฟฟ้า แต่อันนี้มันสุดกว่ามันมันมันกว่าเยอะ นี่คือ G-Class นะเว้ย โอเค ที่ใส่ของตรงกลางก็มีพวก ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี C ใส่ไม่มีอะไร ด้านข้างดีไซน์ก็จะเป็นแบบนี้เลยร่วมสมัย หลายคนงงไอ้ก้านนี้มีไว้ทำไม ก้านนี้เขาเรียกว่า oh shit handle คือเวลารถมันลุยอ่ะมันเข้าสบับสมรรถนะลุยๆ เวลาเข้าโครงเข้าโค้งแรงๆ หรือเข้ากระแทกโคลนมุดหินมุดทรายอ่ะมันจะสั่นใช่ปะไอ้คนขับมีตรงนี้อยู่แล้ว ไอ้คนนั่งอ่ะมันจะแบบ oh shit oh shit แล้วมันต้องเกาะตรงนี้เนี่ยคือ oh shit handle คือเกาะไว้ให้แบบเวลาโค้งกูยังมีที่เกาะนะ ซึ่งตรงเนี้ยเขาชอบ แล้วเขาก็เก็บไว้อย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้ก็เลือก custom ได้นะ อย่างคันนี้เป็นคาร์บอนก็จะเป็นคาร์บอนเลย บางคนเป็นสีส้มมันเขียนแบบ Grand Edition ได้หมดเลยแล้วแต่มันแต่ง custom ได้เยอะมาก สวยอะยิ่งรีวิวยิ่งอยากได้ คันนี้มาพร้อมซันรูฟนะครับอ่าซันรูฟได้มาเครื่องเสียง Burmester ทุกอย่างครบ มันสูงนะทุกคนภายใน G-Class มันได้ความขลังมันได้ความแบบ ถึงแม้ทรงรถมันจะดูเก่า แต่ข้างในมันล้ำอะทุกอย่างที่ดีไซน์ที่ซ่อนไว้อะในการที่แบบเขาคง signature design ว่ามันต้องเป็นรูปแบบอย่างนี้นะ ไม่ได้ล้ำจนเกินไป แต่ความล้ำอะของ option อะการใช้งานง่ายและลูกเล่นอะมันซ่อนอยู่ในนี้หมดแล้วเว้ย รถยนต์คันนี้เป็นรถยนต์แปดสูบใช่ปะถ้าคุณขับไปด้วยความเร็วต่ำอะมันสามารถมีระบบ Cylinder Shut Off ด้วย คือจะแปดสูบหรือสี่สูบนะ อาจจะไม่ได้เปลืองขนาดนั้นก็ได้ ขับในเมืองขับได้ อย่าลืมว่าโจทย์ของการดีไซน์อ่ะคือต้องขับในเมืองได้ด้วย อยากเป็นเศรษฐีขับที่แบบเบเวอรี่ฮิลล์อยากขับที่ดูไบมันต้องใช้งานได้ ดังนั้นเขาทำมาตอบสนองทุกสภาพถนนบนโลกใบนี้จริง ๆ นี่ตัวเบาะเขาจะได้เบาะแบบ เอ เอ็ม จี อย่างนี้มาเลย เอ เอ็ม จี Nappa with Diamond Cut นะครับ แต่ว่า cut คืออะไรคือการตัดเย็บแบบพิเศษเนี่ยมันจะเป็นแค่ลายเพชรไขว้ตัดอย่างเงี้ยสวยมาก อันนี้ก็จะเป็น A band ที่เขาสามารถเลือกสีที่อีก จะแต่งยังไงก็ได้ แต่แน่นอนคันนี้คือรถแบบมาเฟีย strong มันต้องดำดุเท่เลยเป็นสีดำมานะครับ สวยมาก คันนี้จริงๆข้อมูลมันเยอะแบบเยอะมากให้รีวิวจริงๆแบบแบบมันจะล้นเกินไปอ่ะจริงๆอ่ะถ้าอยากแบบแบบซึมซับจริงอ่ะเอออยากให้เข้ามาหาเอิร์ธมาที่ ChampEarth Motors เรามานั่งคุยกันเอิร์ธจะนั่งพูดได้เป็นชั่วโมงเลยเล่าให้คุณได้ฟังได้แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราเล่าเรื่องราวคร่าวๆก่อนเดี๋ยวทุกคนจะเบื่อกันซะก่อนแต่ถ้าอยากแบบสัมผัสคันจริงเอิร์ธเชียร์นะ ให้เข้ามานี่คือ last generation จี หกสิบสาม เข้ามาเอาเหอะถ้าเกิดคุณต้องเก็บรถสักคันหนึ่งในชีวิตเนี้ยหนึ่งเนี้ยเนี่ยคือหนึ่งในรถใน garage ที่ก่อนตายอ่ะถ้าคุณมีปัญญานะใช้คำว่ามีปัญญาถ้าคุณมีตังค์อ่ะถ้าเงินไม่ใช่ปัญหาซื้อเหอะ มันคือสุดทางฝันลูกผู้ชายสายออฟโรดแล้วอะมันคือแบบที่สุดแหละมันมันมันมีเหตุผลอยู่ว่าทำไมแบบ นักแสดงดาราฮอลลีวูดต้องใช้ทำไมเศรษฐีหรือคนที่ success ในชีวิตเราต้องใช้อะมันคือจุดหนึ่งที่แบบเขาเอา รถที่วิ่งในสนามรบอะรถที่ทำขนโป๊บอะรถที่ทำทุกอย่างแบบคุณไม่อยากครอบครองมันหรอมันคือที่สุดของ มันคือที่สุดของตัวถังที่สุดของเครื่องยนต์ที่สุดของทุกอย่างของเยอรมันของออสเตรียมารวมกันอะนี่คือ เอส ยู วี ที่ดีที่ดีที่สุดในโลกคันหนึ่งที่ ซื้อเหอะเพราะยังอยากได้เองเลยไม่ซื้อซื้อแล้วนะแต่ตอนนี้ไปนั่งข้างหลังดูดีกว่าว่าข้างหลังเป็นยังไงกว้างหรือแคบ และตอนนี้ก็อยู่ด้านหลังของ Mercedes-AMG G หกสิบสาม นะครับก็พื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่ใหญ่มากสูงเยอะเหลือเฟือ เออสูงหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดหนักร้อยหนึ่งนั่งได้สบายครับพื้นที่ทำอะไรได้เยอะอาขงอาขา ยกสูงซกสูงได้นั่งได้ยืดได้มุดได้ทำได้หมดเลยเมื่อกี้เออลืมพูด option หนึ่งที่มีในเบาะคู่หน้าแต่ว่าเบาะหลังไม่ให้มามันชื่อ option ว่า Active Multi Contour Seat Energizing คือมันสามารถทำงานได้หลายแบบอย่างแรกเลยถ้าเกิดสมมติคุณขับรถไปถ้าเกิดรถมันต้องลุยเนาะหรือว่ารถมันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบกระชากแรงๆหรือว่าขับลุยผ่านหินผ่านอะไรมันจะมีคล้ายๆฟองน้ำตรงนี้แรงดันอะตรงแบบปีกเบาะที่โอบพุงเราอะ ถ้าเราไปฝั่งหนึ่งมันจะสามารถประคองให้ไปฝั่งหนึ่งให้ตัวเราไม่โยกซ้ายโยกขวาหนักจนเกินไปอันนี้ดีแล้วมันสามารถมีเบาะแบบเบาะอุ่นเบาะเย็นเบาะนวดทำได้หมดเลย Energizing คือสมมติเวลาคุณทำงานแบบเครียดเหนื่อยมาขึ้นรถมาคุณสามารถกดได้นะมันจะมีการเล่นเพลง มีกลิ่นมีการมีการเล่นเพลงแล้วก็แบบมีอารมณ์ข้างในที่มันดีอะแล้วก็แบบคุณได้ ambient light สีที่มันเปลี่ยนตามเพลงด้วยคุณจะแบบผ่อนผ่อนคลายได้อะคือแบบคุณจะแบบนั่งขับแล้วแบบ เพลงมันจะค่อนข้างกล่อมคุณแต่ข้างนอกนี่คือเสียงตูมตามโคมคามเลยนะเออมัน contrast ดีว่ะชอบครับ ด้านหลังก็มีอ่ะมีที่ปรับแอร์มีมีแอร์สองช่องมีที่ชาร์จไฟใหญ่ให้นะครับ แล้วก็เนี่ยมีที่วางแขน ช่องใส่แก้วน้ำสองช่อง มีช่องเชื่อมไปข้างหลังได้จะเอาของข้างหลังอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย ด้านประตูก็ไม่มีอะไรมีที่วางแก้วน้ำอีกเยอะมากที่วางของก็เยอะมาก G-Class พื้นที่ชนะเลิศครับเพราะว่ามันใหญ่มากจริงๆ นอกนั้นก็ตามนี้ครับเบาะสวยทุกอย่างน่าใช้มากเดี๋ยวเราไปดูหัวใจหลักคือเครื่องยนต์กันดีกว่าพอคุณเปิดฝากระโปรงหน้าขึ้นมาคุณจะเจอหัวใจหลักนะครับนี่คือขุมกำลังเครื่องยนต์ One Man One Engine ตัว จี หกสิบสาม เนี่ยเขาใช้เครื่องเป็นตัวรหัส เอ็ม หนึ่งเจ็ดเจ็ด ตัวนี้เป็นเครื่อง วี แปด Hot Inside ขนาด สี่พัน ซีซี นะอันนี้สามารถรีดกำลังแรงม้าได้สูงสุดถึง ห้าร้อยแปดสิบห้า แรงม้าและแรงบิดสูงถึง แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ซึ่งไอตัวเครื่องนี้คือเครื่องเดียวกับ เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ ตัว flagship เลยซึ่งเป็นเครื่องที่ตอนนี้น่าจะดีที่สุดในเครื่องสันดาปของเบนซ์แล้ว อ่า guideline นิดนึง ตัวนี้ตัว หกสิบสาม ตัวอนาคตไม่มีอีกแล้วนะ เพราะตัวใหม่เขาจะใช้ลิเธียมไอออน ดังนั้นอย่างที่บอก ถ้าคุณหาสันดาปตัวสุดท้ายที่เป็นเทคโนโลยีที่ดีสุดของเยอรมันสันดาปนะตอนนี้อยู่นี่ เอ เอ็ม จี และเครื่อง One Man One Engine แน่นอนคุณจะได้ลายเซ็น handcraft เป็นแบบงานมือ รถคันนี้ก็เป็น handcraft เครื่องก็ handcraft นะ คันนี้ประกอบโดยซาริสเดนิเซอร์นี่ ถ้ามีปัญหาอะไรสามารถเมลไปคุยกับมันได้ ไม่ได้นะล้อเล่น อ่ะเครื่องนี้พอทำงานคู่กับช่วงล่างที่แบบโหดมากของ G-Class แล้วทำงานคู่กับเกียร์ ไนน์ จี แล้ว มันสามารถทำให้เจ้ารถไซส์ใหญ่ สองจุดห้า ตันน้ำหนักขนาดนี้ทะยานศูนย์ถึงร้อยแบบไม่สนใจหลัก aerodynamic ใดๆ ได้ที่ประมาณ สี่จุดห้า วินาที คือมันโหดมาก และตัวเครื่องได้รับการ modify มาหลายอย่าง สามารถขับได้หลายรูปแบบ หลายคนถามมาว่าขับคันนี้ประหยัดน้ำมันไหม คุณ สองจุดห้า ตัน เครื่อง วี แปด สี่พัน ซีซี ประหยัดก็บ้าแล้ว คันนี้โคตรกินน้ำมันครับ ข้อเสียอย่างเดียวมันเลยคือมันกินน้ำมันมาก คือในแคตตาล็อกเขาบอกประมาณ เจ็ดถึงแปด ใช่ป่ะ เออขับยังไงก็ไม่ได้ตัวเลขนั้นอะเออลองใช้เล่นๆก็ สี่ โลลิตรอะ ถึงแน่ๆ ยิ่งถ้าเกิดเท้าโหดหน่อยเออว่ามี สาม กว่าได้อะคือเวลาสตาร์ททีมันจะมีเสียงแปลกๆคือมันนี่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 สรุปนะครับ G-Class คือรถที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน คือรถ เอส ยู วี ที่ทรงพลัง และปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือรถ ที่สุดในความฝันของลูกผู้ชายหลายๆคนเลย มันคือรถที่เซเลบริตี้ใช้ มันคือรถที่คิดเริ่มต้นโดยกษัตริย์ มันคือรถที่ผลิตโดยบริษัทชั้นนำของโลก มันคือรถที่ส่งต่อ ดี เอ็น เอ ผ่านสงคราม ผ่านการใช้งาน ผ่านทุกเรื่องราว story มา แล้ววันนี้เราพร้อมเสิร์ฟ story นี้ให้กับคุณ นี่คือ จี หกสิบสาม เอ เอ็ม จี ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์ สามพัน ที่ ChampEarth Motors นะครับ อ้างอิงก่อนราคาป้ายแดงตัวนี้ถ้าคุณเดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไปที่ศูนย์ตอนนี้คุณจะเจอราคา G-Class ที่ สิบเจ็ดล้านเก้าแสนสองหมื่น นั่นคือแบบไม่มี option นะ และจริงๆแล้วบอกไปเท่านั้นเพราะคุณสั่งไม่ได้แล้ว มันปิดไลน์ผลิตไปแล้ว วันนี้เราเอามาเสิร์ฟคันนี้ได้อะไรบ้าง ได้ night package ครบ ได้สีดำด้าน ได้ชุดแต่งล้อ ยี่สิบสอง นิ้ว Wide Cross Spoke ได้เบรก เอ เอ็ม จี ได้ภายในดำ Diamond Cut ได้ option เบาะทุกอย่างครบภายใน Kevlar ทุกอย่าง option เต็มมาก warranty ยังเหลือ เราไม่ขายครับ สิบแปด สิบเก้า ล้าน เราขายไม่ได้เนาะเราเป็นมือสอง เราขายแค่ สิบสี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น ถ้าอยากได้รถสักคันที่เก็บไว้เป็น emotional อ่ะ คันนี้คือ ควรจะมีใน garage ของคุณ มันเป็นรถที่แบบเบเวอรี่ฮิลใช้กันเยอะมาก Middle East ใช้กันเยอะมาก ทุกคนใช้กันเยอะมาก มันเป็นสัญลักษณ์แทนความสำเร็จแทนความแบบมั่งคั่งแทนแบบความมีเสน่ห์มาก ถ้าคุณหารถสักคันหนึ่งที่อยากใช้ยาวๆ ใช้ไปจนตาย เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดู G-Class ผมหาให้คนอื่นที่คุณจะไม่ซื้อไม่เจออ่ะ คือมันดีทุกอย่างอ่ะ มันเสียอย่างเดียวมันเปลืองตังค์ แต่มันดีมาก มันคือรถที่น่าเก็บ มันมี story ของมัน และนี่คือข้อมูลคร่าวๆของ Mercedes AMG จี หกสิบสาม ครับ ถ้าเกิดคาพูดอะไรผิดไปคลิปนี้เอิร์ธต้องขออภัยด้วย แต่ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ เอิร์ธฝากกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยว่าคุณชอบ G-Class แบบไหน คุณชอบตัวไหน หรือคุณคิดว่ามีอะไรที่ชนะตัวนี้บ้าง มาพูดคุยกันสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอบคุณมากครับ